ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆเจอกันอีกแล้วนะคะสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆเรียนเกี่ยวกับอะไรคะเด็กๆเรียนเกี่ยวกับพลังงานใช่ไหมคะซึ่งพลังงานก็มีหลายอย่างมีทั้งพลังงานธรรมชาติ พลังงานที่มนุษย์สร้างขึ้นมาใช่ไหมคะอย่างเช่นพลังงานธรรมชาติก็คือพลังงาน แสงอาทิตย์ใช่ไหมคะพลังงานน้ำพลังงานลมใช่ไหมคะหรือพลังงานที่เกิดขึ้นจากคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูกันก็จะพาเด็กๆนะคะ มาปั้นนะคะการใช้พลังงานคนนะคะโดยการปั้นเป็นรูปนะคะ การเป็นรูปคนนะคะในลักษณะ ผลัก ดึงนะคะหรือยกนะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็จะพาเด็กๆปั้นเลยนะคะโดยใช้ดินน้ำมันนะคะเป็นเกณฑ์นะเป็นหลักนะคะใช้ดินน้ำมันปั้นนะคะเด็กๆคงมีอยู่แล้วใช่ไหมคะที่คุณครูแจกให้ไปนะคะถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มปั้นกันเลยค่ะ เด็กๆพร้อมแล้วใช่ไหมคะถ้าพร้อมแล้วนะคะมาปั้นกันเลยค่ะอันดับแรกก็คือนวดดินน้ำมันก่อนนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆปั้นเป็นรูปคนก่อนค่ะ อันดับแรกต้องแบ่งดินน้ำมันเป็น กี่ส่วนนะนับนะคะว่ากี่ส่วนหนึ่งส่วน สองส่วน สามส่วน สี่ส่วน ห้าส่วน นะคะ แล้วก็หกส่วนเอานี้นะคะเอาละค่ะเราได้แล้วนะคะทีนี้เอาอันใหญ่นะคะเอาก้อนใหญ่ๆนี้นะคะนวดก่อนนวดเสร็จแล้วคลึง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 แบบนี้นะคะถ้าใครไม่อาครูการลืมบอกไปว่าเวลาเด็กๆปั้นดินน้ำมันต้องมีแผ่นรองนะคะเพราะว่าดินน้ำมันมันเป็นมันแล้วมันจะเปิดนะคะมันจะทำให้สกปรกได้นะคะฉะนั้นเราต้องมีแผ่นรองนะคะเอาคลึงคลึงได้ลักษณะแบบนี้นะคะ คล้ายๆกับรูปไข่นะคะ อ่าเป็นวงรีนะคะ อ่าเสร็จแล้วก็ปั้นอีกอันนึงเป็นวงกลมนะคะเราก็คลึงถ้าเด็กๆทำได้เหมือนครูกันก็เด็กก็คลึงใส่มือก็ได้ถ้าไม่ถนัดก็คลึงใส่พื้นแบบนี้ นะคะคลึงคลึงให้กลมๆ จากนั้นก็มาต่อเป็นส่วนหัวก่อนนะคะอ่าต่อแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะคะให้กลมๆนะเอาวางไว้ก่อน นะคะต่อไป เรามาทำขากันค่ะ อ่าคลึงอีก อ่าคลึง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  อ่า ขาเล็กไปครูกันขอเพิ่มน้ำหนักนะคะอ่าขอเพิ่ม อ่าคลึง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  อ่า ให้เป็นรูปทรงกระบอกนะคะอ่าให้เป็นรูปทรงกระบอกก่อนอ่า อันนี้อีกถ้าเด็กๆก็สามารถเพิ่มได้นะคะเด็กๆดู อ่าต่อนะคะเด็กๆอ่า ปั้นให้เป็นรูปทรงกระบอกนะคะเท่าๆกันนะวางไว้ก่อน นะคะแล้วก็ปั้นอีกนะคะ เป็นรูปทรงกระบอกเหมือนกันค่ะ อ่าครึ่งครึ่งครึ่ง ครึ่งอ่าปั้นอีก นะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะก็มาต่อ ต่อทำเป็นขาคนนี่ขาคนต่อเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ อ่าขามีกี่ขาสองขาเราก็ต่อไปเลยค่ะ ต่อให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ อ่าแล้วก็ยืนไว้เอาคนยืนไว้นะคะนี่ยืนในท่ายืน อ่ายืนเสร็จแล้วก็มาต่อแขน อ่าต่อแขนเลยค่ะ อ่าต่อแขนแล้วก็ทำมือ ทำเป็นมือนะคะครูกันจะทำใหญ่ๆให้เด็กๆมองเห็นนะคะ ให้มองเห็นชัดเจน นะ ทำเป็นมือก่อนอ่าข้างนี้ อ่า ข้างนี้อีก อ่า ทำเป็นมือนะคะอ่ามือแบแบ อันนี้ถ้าอย่างนี้หมายถึงยังไงคะถ้าแบมือแบบนี้เด็กๆดูสิคะเป็นแรงอะไรคะถ้าเด็กๆสังเกตดูสิคะว่าถ้าลักษณะแบบนี้เป็นแรงอะไรคะตัวของคนโยกเข้าไปแบบนี้นะคะ เด็กๆดูสิคะเป็นแรงอะไรคะเนี่ย อ่าแบมือขึ้นมาแบบนี้นะคะ อ่าเป็นแรงอะไรคะเด็กๆไหนลองทายสิ เป็นแรงอะไรคะอ่าเด็กๆคะเห็นไหมคะลักษณะแบบนี้เอามือแบะแบะไปข้างหน้าแบะไปข้างหน้าดันอย่างนี้เขาเรียกว่าแรงอะไรคะเด็กๆแรงอะไรคะเนี่ยอย่างนี้แรงอะไรคะอ่าใช่แล้วค่ะเขาเรียกว่าแรงผลักค่ะเด็กๆอันนี้เขาเรียกว่าแรงผลักดูซิว่าคนคนนี้เขาจะผลักอะไรอ่านี่นะคะ รู้สึกจะผลักนี่สมมติว่ามีสิ่งของอยู่ข้างหน้า นะคะ มีสิ่งของอยู่สมาข้างหน้าครูกันสมมุติว่าเป็นต้นไม้นะคะ นี่เป็นต้นไม้ปึ้ง อ่าเป็นต้นไม้นะ คนนี้เขาก็จะผลักต้นไม้ใช้แรงเนี่ยผลักดันต้นไม้อย่างเงี้ยดัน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 ต้นไม้อย่างนี้ผลักเข้าไปต้นไม้ล้มลงไปอย่างนี้อ่าถ้าแบมืออย่างนี้ใช่ไหมคะเราเอามือดันไปข้างหน้าแบบนี้ดันไปข้างหน้าแบบนี้ต้นไม้ล้มแบบนี้เขาเรียกว่าแรงอะไรนะ เมื่อกี้ครูการบอกไปแล้ว แรงผลักใช่ไหมคะคือผลักสิ่งของที่อยู่ข้างหน้าให้ล้มลงไปเขาเรียกว่าแรงผลักนะคะทีนี้เรามาดูแรงดึงนะคะแรงดึง สมมุติว่าแรงดึงเราก็เอามือกำสิ่งของสิ่งนั้นนะคะ อ่าสมมุติว่าคุณครูการมีเชือกหนึ่งเส้นอ่าสมมุตินะคะ อ่าสมมุติว่าเด็กๆเนี่ยกำช่วยกันกำเนี่ยดึงต้นไม้อ่าดึงเชือกต้นไม้นะคะ อ้าว ดึงดึงต้นไม้ต้นนี้เอาเด็กๆดึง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 แบบนี้ล้มลงไปต้นไม้ล้มนะคนก็ล้มเห็นไหมล้มหงายหลังเลยเขาเรียกว่าแรงอะไรคะ เรียกแรงอะไรคะ แรงดึงใช่ไหมคะเอาอีกเที่ยวหนึ่งนะคะสมมติว่าดึงเอาเชือกผูกต้นไม้ไว้ดึง ดึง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 ต้นไม้ล้มอ่า เขาเรียกว่าแรงดึงนะคะอันนี้เขาเรียกว่าแรงดึง อ่าแล้วมีอีกอย่างหนึ่ง มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ อ่า เราจับต้นไม้ นะช่วยกันจับต้นไม้เนี่ยลองจับต้นไม้ขึ้นไปต้นไม้อยู่ที่พื้นใช่ไหมคะอ้าวจับต้นไม้ยกขึ้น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 เขาเรียกว่าแรงอะไรคะ อ่าแรงยกใช่ไหมคะยกต้นไม้ขึ้นสูงเลยแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าแรงยกใช่ไหมคะ อ่าเอามาอีกเที่ยวหนึ่งเอาคนคนนี้เขายกต้นไม้ขึ้นมาค่อยๆค่อยๆค่อยๆจากที่พื้นขึ้นมายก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 ลอยขึ้นมา อ่าเขาเรียกว่าแรง ยกใช่ไหมคะ อ่าเด็กๆไปฝึกปั้นนะคะหรือไปทำที่ บ้านนะคะส่งคลิปมาให้ครูกัลดูด้วยตรวจด้วยนะคะเด็กๆง่ายๆเองนะคะปั้นคนง่ายๆแล้วก็ปั้นสิ่งของที่เราจะใช้ยกหรือใช้ดึงนะคะแล้วแต่เด็กๆนะคะให้เด็กๆไปทำมานะคะปั้นมาให้คุณครูดูนะคะสำหรับวันนี้ เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย